สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านวันนี้พบกับผมช่อง Num DM พากินพาเที่ยวก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Num DM พากินพาเที่ยวแล้วก็กดติดตามกดไลค์เข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องกางเกงยีนขอบคุณมากนะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับมีพี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่าได้รับชมทุกคลิปเลยที่ผมลงไป อยากให้ผมเนี่ยลงคลิปบ่อยๆครับพอดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้ไปเดินเล่นที่ห้างมาก็ผ่านช็อปรีวายก็เลยลองแวะเข้าไปดูว่ามีอะไรใหม่ๆมาบ้าง พอดีไปสะดุดตาเจ้า ลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง พรีเมียมตัวหนึ่งครับไปดู อะไรหลายอย่างแล้วรู้สึกชอบก็เลย ขอเขาลองดูพอลองดูเนี่ยผมลองไซส์สามสิบหกยาวสามสิบสอง พอลองใส่ไปแล้วเนี่ย อารมณ์เขาเหมือนแบบได้ใส่ เจ้า แอล วี ซี ปีหนึ่งเก้าห้าห้าก็เลย จัดมาหนึ่งตัวพอดีผมมี คะแนนสะสมอะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นพันกว่าคะแนนมั้ง ราคาเขา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ผมได้ลดไป พันสอง หน่อยๆก็เหลือพันหนึ่งร้อยอ่าเหลือพันเก้าห้าสิบสี่บาทก็ก็เลยเออถูกหน่อยก็เลย จัดมาหนึ่งตัวนะครับนี่ อ่าจัดมาเมื่อ วันที่ยี่สิบเจ็ดผมก็ ใส่เลยไม่ได้ซักได้อะไรนะครับก็ใส่เลย อันนี้จะเป็นเจ้า รีวาย เอว สามสิบหก ยาวสามสิบสอง นี่ก็จะเป็น ลีวาย พรีเมียมนะครับ ที่ผมไปสะดุดตาครับผมชอบ รีเวทอะที่เขา ตอกมาเนี่ยคือแบบ สวยอะผมชอบอะ feel มันเหมือนแบบ รีเวทริมแดงนะนะเนี่ย feel เขาอะผมก็เลยเออชอบอะสวยดีและอีกอย่างหนึ่งตรงอ่าปลายขากางเกงเนี่ย เขา เย็บลูกโซ่มาด้วยนะ นี่แต่เนี่ยผมไป ไปร้านไปตัดขามาแล้วอ่าแล้วก็ให้เขาเย็บลูกโซ่ด้วย อ่าผมก็ หาร้านที่เขาแบบ ตัดขาแล้วก็สามารถรอรับได้เลยอ่ะ อ่าบางที่แต่ก่อนที่ผมไปตัดเนี่ย คือต้องเอาไปส่งแล้วก็รออีกสองสามวันนะไปไปรับ ถึงจะเสร็จนะเนาะแต่ว่าร้านนี้แบบ ตัดแล้วรอรับได้เลยอ่ะอันนี้ผมซื้อมาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะ ผมก็ใส่ทุกวันเลย ใส่นี่ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ที่ผมใส่มันเนี่ยผมว่าจะ ไม่ไม่ไม่ซักเลยกะว่าจะใส่อย่างเงี้ยสักสักปีหนึ่งแล้วค่อยไปซักนี่ครับก็ ผมใส่ไปเนี่ยอารมณ์เหมือนเจ้าหนึ่งเก้าห้าเลยนะผมชอบมากเลยดูตะเข็บแต่ว่าที่ผมไปตัดขามาเนี่ยผมให้เขาสอยตะเข็บให้ด้วย นี่ครับก็ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยผ้าเนี่ย พี่เพื่อนดูสิเหมือนเหมือนแบบ อ่าออกขนด้วยนะ เนี่ยออกขนแบบเหมือนหนึ่งเก้าห้าเลยอ่ะเนี่ย ผมได้ ใส่ ทุกวันเนี่ยเจ็ดวันที่ผมซื้อมาเนี่ยดูดิครับผ้าออกขนด้วยนะอืม ส่วนด้านในนี้ก็จะมี ป้ายบอก ต่างๆนะครับที่บอก วันเดือนผลิตหรือว่าเลข กระดุมอะไรต่างๆนะครับก็มี อยู่ด้านในนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าไงยังไงบ้างนะครับแต่รู้ว่า ตรงนี้มีไซส์บอกความยาวเท่าไหร่กระดุมเบอร์อะไรหรือว่า ผ้า เบอร์อะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็อยู่ประมาณตรงนี้นะ เห็นไหมเอ่ยนี่ส่วนด้านในกระเป๋าก็จะปั๊มแต่ว่าออกจะจางๆนะครับ เป็น ลีวาย พรีเมียมแต่ปั๊มจางๆนะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ Made in China นะครับ กระดุมนี่เนี่ยจะมีตอกครับก็ ประมาณนี้นะครับให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดู ด้านหน้านะครับนี่ นี่เป็นด้านหลัง ตอนเข้าไปดูนะครับ ผมเห็นเนี่ย ตะเข็บเขาอะ คือแบบ มีรอยขึ้นมาแล้วอะ ผมว่าใส่ไปเนี่ย เอาไปซักแล้วไปอบเนี่ย ผมว่า ตะเข็บ ผมขึ้นสวยแน่นอนเลยนะครับเนี่ย ขึ้นไปรางรถไฟสวยเลย นี่ขนาดยังไม่ได้ซักไม่ได้อะไรนะครับ ก็ เป็นรอยรางรถไฟขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็เลยชอบก็เลย จัดมาหนึ่งตัวนะครับสองข้างเลยนะครับนี่ เขาจะมีรอยเป็น รางรถไฟขึ้นมาแล้วเนี่ย ครับ ผมได้ไป จอง กางเกงยีนไว้แบรนด์หนึ่งนะครับ น่าจะสองเดือนแล้วก็เป็น ท็อปไฟว์ของญี่ปุ่นนี่แหละครับ สองเดือนแล้วยังไม่ได้เลย ผมก็เลยว่าเออคงไม่เอาละ ก็เลยเอาเจ้า ตัวนี้มาแทน ราคาก็ สามพัน นะเดี๋ยวผมให้ นี่ครับราคาเต็ม ครับ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ก็จะมีบอกอ ผลิตที่จีนนะครับ อันนี้ เห็นไหมเอ่ย ราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ผลิตที่จีน มีวันที่ บอกเสร็จแล้วว่าผลิตเมื่อไหร่เมื่อไหร่นะครับ นี่มีวันบอกวันผลิตบอกนะครับ ผลิต เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หกเจ็ด นะครับ ผลิตเมื่อตุลาปีที่แล้วนี้นะครับ อ่านี่ครับ บินอันนี้ผม ให้ดูว่า ราคาตรงนี้ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่าส่วนลดนี่พอดีจางไปนะครับ พันสองร้อย หน่อยๆก็เหลือ หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท ก็เลย จัดเลย พอดีมีคะแนนสะสมอยู่ พันกว่านะครับ ก็โชคดีไป วันที่ผมไป ตัดขากางเกงมาผมก็ได้ นำเจ้ารีวายตัวนี้นะครับ ที่ผมซื้อมาจากที่สวนจตุจักร ห้าศูนย์หนึ่ง แต่เอวสามสิบสี่ ยาว สามสิบ นะครับ ผมได้ไปตัดขามาเหมือนกันนี่ ไปตัดเป็นขาสั้นมาครับ จากวัดจากตรงนี้ก็ยาวถึงตรงนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ จากตรงขอบกางเกงตรงนี้เลยนะครับ แล้วผมก็ให้เขา เย็บ ลูกโซ่มาเลยนะครับ อ่าสองตัวเนี่ยเขาใช้ เวลาตัดก็ประมาณชั่วโมงหน่อยๆนะครับนี่ก็รอรับได้เลย เนี่ยผมก็ จริงๆแล้วผมก็อยากได้กางเกงขาสั้นรีวายนะครับแต่ทรงแบบเนี้ยทรงแบบห้าศูนย์หนึ่งเนี่ย แบบนี้ไม่มีนะครับผมก็เลย เอา ตัวเนี้ยไปตัดขามานะครับเพราะว่า ผมได้ เจ้าตัวนี้ มาใหม่นะครับ นี่ ที่ชอบเนี่ยดู feel รีเวทที่เขาตอกมาเนี่ยพี่เพื่อนดูดิอันนี้ อ่าตรงนี้จะ ดูแบบ ใหญ่หน่อยนะ feel ก็จะเออธรรมดาเป็น rivet ทั่วไปห้าศูนย์หนึ่งธรรมดาอะไรเงี้ยแต่พอได้มา เจอเจ้า rivet ของพรีเมียมตัวเนี้ย feel มันเหมือนแบบ ริมแดงอ่ะ rivet เขาว่าหมุดเขาว่าก็เลยเออชอบ ก็เลยแบบ คิดไม่นานอ่ะจัดเลย แล้วก็ปลายขาเขาลูกโซ่ด้วยนะครับ แต่ว่าตะเข็บ อ่า จะเป็นแบบนี้ เข็บด้านในนะครับนี่สวยเลยผมก็ไปตัดขามาจาก ขอบเกงบนนี่ ยาวถึงปลายขานี่จากขอบเกงบนนี้นะครับ ยาวถึงปลายขานี่ สามสิบเก้านิ้วครึ่งพับออกมาแล้ว สามสิบเก้านิ้วครึ่ง ครับ เจ้า แอล วี ซี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด หนึ่งเก้าห้า ก็ แฝนแฝนไปก่อน มาใส่เจ้าตัวนี้ แทนนะครับตอนนี้ใส่ลุยทุกวันเลยนะครับนี่ วันยงวันหยุดไป เดินเล่นไหนก็ จะใส่ไปตลอดเลยนะครับ สวยนะผมว่านะนี่ดูผ้า มันออกขนด้วยอ่ะ คือแบบ อารมณ์ ไม่ต่างหนึ่งเก้าห้าห้าเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่ยัง กำลังยังน้อยที่ยังไปไม่ถึง แอล วี ซี นะครับผมว่าอันนี้ก็โอเคนะครับนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับครับของพี่ๆเพื่อนๆมีรีวายรุ่นอะไรบ้างก็มาคอมเมนต์ คุยกันได้นะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ